แย่ข่อยมันมาเล่นน้ำน้ำแรง มันมาเล่นน้ำน้องม่วนยำแรงพี่น้อง เลิกงานมา เลิกงานมาแล้วเพิ่นก็มาเล่น น้ำน้องสาวเพิ่น ป้านแม่มึงงามไหม
ปีนี้บ่เฮ็ด
เบิ่งพี่วันแล้วก็เบิ่งอันขี้ฟ้าพี่น้องม่วน แลน เมียละพี่น้องพุ่นนะ เอ้ยพุ่นนะบรรยากาศพี่วันพี่น้องมึงทั้งภูเขาบ่เป็นสู้ไม่เบิ่งแดนน่ะ ทั้งภูเขาเห็นบ่ ปื้อปื้อพี่น้องเลย พี่น้อง พอเบียดก็เพิ่งเห็นคักๆแล้วพี่น้องในรอบเดือนนี้เนาะ ฝนปีนี้ สุดยอดเลย แม่ข่อย
โอ้ย ลมมาแล้ว มืดไปเลยพี่น้องเอ้ยเป็นมืดเป็นดำไปเลย ลากออกมาไกลๆเปียกกับเผามันล้มแล้วเผาไม่ได้ดอก อันตราย ปิดหน้าตรงหน้าต่างหน่อยเด้อในบ้านน่ะ เด้อ อากาศอากาศอากาศ โอ้โหเบิ่งต้นไม้เด้อพี่น้อง ลมพัด ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา กองจะกันเลย หญ้าตัวเสียน่ะ ให้มันเปลี่ยนไปเลยบ้านเรา จะได้น่าอยู่ เป็นบ้านที่อบอุ่นนะคะทุกคนแสนจะอบอุ่น นอนหลับฝันดี เออเปิดไฟนะลูกเอ้ยมันมืด ไม่มีดินพื้นใด สุขใจที่อยู่บ้านเรา เอาพี่น้อง บ้านมันเป็นสิ่งที่ทุกคน อยู่แล้วมีความสุขนะคะ โอ้โห มันลมพ่อ ได้ไหมน่ะ จุดได้เปล่า มันยังเปียกอยู่
เปียกทั้งกระดาษครับ แต่ฝนมากแล้วพี่น้องเอ้ย
เผาเด้อเผาเด้อ
เผา
อืม
ยกยังแห้ง
ฝนมาแล้วว่าจะไปข้างนอก จะได้ไปไหม่นอกข้างนอก
ไปนะยังไปแรงยังไป
พาไปเซเว่นเด้อเซเว่น
แม่มายืนคือพอเทียนตรงมาชันมาแล้ว ไปตรงชันน้ำ ทำได้ อืม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ